เดี๋ยวเราจะไปบุกสู้ Tamer ตรงนี้กันนะครับผมแพ้มันมารอบนึงแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปสู้มันอีกรอบนึงนะครับไป อ่ะเตรียมมอนก่อน อันดับแรกเลยนะเอาตัวแบกเรามาก่อนนะครับแล้วก็วัคซีน3ตัวตัวแบกเราเวล39ขอให้เป็นตัวแบกเลยนะครับแล้วก็ skill ผมจะใช้ skill ที่ตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยมัน strength มันสูงใช่ไหมฉะนั้นก็ต้อง skill กัด ต้อง skill กัดเท่านั้นแหละ อัปเกรด skill กัดก่อน อัพเรียบร้อยใช้ skill กัด auto skill ไปนะครับ skill กัด save ไปเดี๋ยวส่วนเบิร์ดดามอนเนี่ยเป็น rank อย่างนี้ถูกแล้วนะครับแล้วก็ auto ไปอันนี้เอานี้ ส่วนอันนี้นะครับเป็น skill ข่วนนะครับเอาอันนี้ อ่ะแล้วก็เติม mana มันให้เรียบร้อยเรามีตัวสำรองอยู่นะครับคือ Dark Tyrannomon เนี่ยตัวสำรองเราอยู่ตรงนี้เผื่อเราต้องเรียกใช้ ปึ๊บเติม mana ให้เรียบร้อยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องใช้ของเต็มนะครับแล้วก็ item ที่ต้องใส่ตรงนี้ ผมจะต้อง boost พลังโจมอันนี้คือ boost พลังโจมตีป่าวะ boost พลังโจมตีโอเคผมจะ boost ให้ตัวนั้นก่อนเลยแล้วก็อันนี้ boost ป้องกันหรือเปล่านะครับ ส่วนยาใช้ขวดใหญ่ ยามีขวดใหญ่นะครับยามีขวดใหญ่ ตื่นเต้นน่ะ คือแพ้มันมารอบนึงแล้วไง อ่ะไปลองดูนะครับ ไปลองดู จะน่ากลัวชิบเป่งแมปอะไรเนี่ย ดูว่าแมปนี้ฟาร์มเวลขึ้นดีมากเลยนะ เนี่ยผมกะว่าถ้าว่างจะมาฟาร์มเวลที่ map นี้แหละ <laughs> นี่แหละมันอยู่นี่แหละเพื่อนอีกคนนั้นแหละ มันอยู่แถวนี้มันเป็น quest นะแต่มันเป็นคน มันเป็น quest แต่มันเป็นคนนี่ไงแหละผู้หญิงคนนี้แหละเพื่อนเนี่ยที่มัน อันตรายมากเลยคนนี้ เราต้องสู้กับมัน เขาเรียกว่า Tamer 7024นะครับ มา ปึ๊บ เอาล่ะ เข้าฉากต่อสู้แล้วนะครับ นี่ครับมันมีตัวพระเอกนี่แหละ ผมจะกด F1 ให้ตัว1ก่อนนะครับ แล้ว F3 ให้ตัว1เพื่อ boost damage ไปแล้วก็ดูเลือดไปนะครับมาดูกันว่าผมจะชนะได้ไหมผม boost damage ให้ตัวการูรูตัวเดียวเลยนะตอนนี้ นะครับแล้วก็คอยฮิวให้การูรูเลยตัวอื่นเนี่ย ไว้ก่อน มันต้องแรงการูรู ส่วน F2 ผมเพิ่มเลือดให้ ผมจัดการเกมอนก่อนตัวหนึ่ง ขอให้เกมอนตายก่อนตัวอื่นช่างมัน ดูมัน ตัวสำรองมาไหมยังไม่มา อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายเพื่อน ดูเขา เอาอีกแล้ว อะไรวะดิจิไว้ไม่พอ เพิ่มเลือดก่อนโอเคมันตายแล้วตัวหนึ่ง โอเคอย่างน้อยให้มันเหลือตัวหนึ่งก็ยังดี ผมต้องเพิ่มเลือดอะตลอดเลยตอนนี้ เอาละ1 รุม 2แล้ว โอ้ยแรงจังเลย1 รุม 2อย่า โอ้ตายอีกแล้ว เพื่อนผมต้องหาวิธีจัดการมันให้ได้ โอ้ my god เนี่ยเป็นศพเลยเป็นศพเลย